ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มา อัปเดตนะคะ ต้นมะละกอนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็รอดค่ะนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ก็จะมีกุหลาบไม้มงคลนะคะ หลากหลายเนาะ ที่ย้ายมาตรงนี้ก็ จะแยกออกมาค่ะ นะ แยกออกมาเพื่อที่จะเอามาใส่กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ พอดีว่าจะขายนะคะ เอาไปวางขายเนาะ ให้ฟรีก็ไม่มีใครมาเอาเนาะพี่น้อง ต้นหอมค่ะ งอกมานิดนึงแล้วนะ แตกหน่อค่ะ อันนี้เป็นต้นงวงช้างหางตุ๊กแกเนาะ ต้นนี้จะแพงกว่า อ่ะงวงช้างนะคะ แบบนั้นคือทำแบบธรรมดานะคะ หลากหลายนะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็จะเป็น ต้น ผักชีฝรั่งนะคะ ที่เพาะ เห็นไหมคะ สวยงามเนาะ จ้ะ บรรยากาศในบ้านนะคะ เพาะว่าเยอะค่ะ กะว่าจะเพาะขายนะคะ เพาะขายแหละนะ เอาราคาแบบถูกๆไปเลยนะคะ ต้องรวยไม่เลิก รวยไม่เลิกจริงๆนะนะคะ เงินเข้าตลอดเลย ต้นนี้ก็จะเป็น เอ่อ ต้นไม้โบราณนะคะ เรียกว่าต้นโพนำเงิน เนาะ โพนำเงิน ก็จะมีอยู่อีกแบบเป็นคล้ายๆอย่างนี้เขาเรียกมรดกโลกแบบนั้น อันนั้นก็คือจะแพงกว่าต้นนี้นะคะ เอา อันนี้คือจะเป็นต้นไม้ที่แปลกนะคะ ไม่มีลำต้นมีแต่รากขึ้นมา มีแต่เง่ากับ มีแต่เง่ากับใบนะคะ สวยงามเนาะ อันนี้ก็เห็นไหม เดี๋ยวแม่จะหยิบให้ดูนะคะ ที่เด็ดๆไว้แล้วก็เอากองไว้นะ นะคะ เขาก็จะมีหัวแบบนี้เนาะ อันนี้คือต้น เนี่ย ต้น รวยไม่เลิกนะคะ วางหัวแบบนี้ค่ะ ขึ้นนะ อันนี้คือต้นที่เพาะไว้นะคะ คือแบบนี้มันจะแบบได้ต้นที่เล็กนะคะ ก็จะช้าหน่อย ถ้าเอาแบ่งเป็นหัวออกมานะคะ ก็คือจะโตเร็ว แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือหลายหัวแล้วนะ แล้วก็จะแยกออกมานะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ หน้าบ้านดิฉันนะคะ มีพื้นที่เล็กๆค่ะ แล้วก็จะ แม่จะซื้อที่วางนะคะ ชั้นมาอีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะ เพาะนะคะ ต้น ต้นนี้นะ รวยไม่เลิก แล้วก็ต้นอันนั้นนะคะ แล้วก็ต้น อ่ะ เป็นต้น อะไรนะ ไอ้ที่เป็นรูๆอ่ะ แม่ แม่เพาะได้นะคะ อันนี้ ต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้น เอ่อ พู อันนี้พูหยกนะคะ อันนี้พูแอปเปิ้ล อันนี้คือพูแอปเปิ้ลนะคะ พูด่าง อันนี้ พู เอ่อ พูอะไรนะ จำไม่ได้ น่าจะเป็นพูหยกเหมือนกันนะคะ ต้นแคสตัส อันนี้ก็คือเพื่อนให้มานะคะ ต้นนี้ฉันปลูกไม่สวยเลย เนี่ย ก็คือเป็นปีใหญ่ก็ยังอยู่แค่นี้นะคะ อยู่แค่นั้นอ่ะ ก็ ไม่ได้เก่งนะคะทีนี้ก็เพาะเอาค่ะ มีเสียงรบกวนนะคะขออภัยมอเตอร์ไซค์ นี่ต้นโป๊ยเซียนเนาะ ก็แบบนี้ค่ะ คือเอามาแรกๆคือสวยมากแล้วทีนี้ หอยทากชอบกินมากเลยเอาไปไว้ที่สูงๆนะคะเขาชอบแดด ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะตายก็คือไม่ตายนะคะ แม่ก็เนี่ยค่ะ เพาะไว้เรียกเพื่อนมาเอาเขาก็ไม่เอานั่นตัวเล็กก็เลยว่าจะขายนะคะ อันนี้เป็นต้นพูแอปเปิลเนาะเนี่ยค่ะ เพาะมาเยอะเนาะอันนี้คือที่เพาะไว้นะคะก็จะซื้อแบบแบบนี้แหละชั้นแบบนี้นะคะเอามา วางแต่ว่าจะซื้อใหญ่กว่าเดิม นะคะเพาะ เราก็ขายไปเลยมีอันนี้คือเป็น บอนต้นบอนเมื่อก่อนนี้คือแบบฮิตมากนะคะตอนนี้คือ ก็เลิกฮิตกันไปแล้วนะคะดิฉันก็ปลูกไว้อยู่ค่ะเผื่อเขากลับมาฮิตใหม่นะคะ นี่ ต้น รวยไม่เลิกเนี่ยคือเพาะพันธุ์อย่างคือเยอะมากๆนะคะต้นเดียวเราสามารถเพาะได้แบบเยอะมากๆเนี่ยแค่วางไว้อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีหัวออกมาแบบนี้เลย ตัดแบบเป็นสั้น เป็นแบบว่าชิ้นนะคะสั้นๆก็วางไว้นี้ก็จะมีหัวแบบนี้เลย นะ เนี่ย แล้วเขาก็จะเป็นต้นแบบ ต้นอย่างนี้นะคะ นี่ต้นไม้ที่ฮิตฮอตมากนะคะ คนจีนก็ฮอตฮิตมากๆคือเขาเลี้ยงง่ายค่ะเอาไว้ในร่มนะคะเขาไม่ชอบแดดนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันหรือแม่จะไปซื้อชั้นนะคะน่าจะเป็น อืม วางไว้ตรงนี้นะคะชั้นนะ อ่านะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เอาอีกสักชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆช่วยดูนะคะ